เรามากินหมูกันช้างน้อยบอกท่านผู้ชมเร็วช่อง ChangNoi รีวิวทั่วไทย
หมา หมากระทู้ครับ
วันนี้เรามากินหมูกระทะกันนี่จานละ100อ่ะ
ถูกมากเลย
พร้อมผัก ชุดละ100อ่ะ
ไม่กิน
เป็นอันนั้นอะไรซีฟู้ดก็ชุดละ100ถ้าสั่งอีกสั่งหมูอย่างเดียวแล้วกันเนาะ
อืม
เพราะอันนั้นเขามีของหลายอย่างให้เรากินละ
เอาหมูลงเลย
เอาหมูลงเลย ว้าวทุกคนมาช่วยกันเอาหมูลงเลย หมูย่างเลยทุกคนหมูกระทะกันวันนี้
อื้อหือ
หมูกระทะกันเลย ไอ
แล้ว
เอานั้นลวกน้ำไปก่อน
อุ้ย แล้วแม่เอา แล้วก็ถามแม่ทำของแม่ ฮะ
อุ้ยพอแล้วแม่
อัดเอาไปต้มก็ได้เอาผักต้ม ไอ
ตักให้กันนะ มือปัดปัดหน่อย ช่วยกันปัด
เอาผักลงเลยลูก
อ่ะช้าง
กระทะละ100ครับทุกท่านกระทะละ100
กินได้ละ กินได้ละกินได้ละหมากระทูกินได้ละ สุกไวดีโอ้โหเตาไฟมันแรงขนาดนี้
เตาไฟแรงขนาดไหน คุณแมงวัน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 
เดี๋ยวมันจะ
ป้าจริงๆมันต้องตอกไข่ใส่หมูลืม
ชีวิตง่าย
ตอกไข่ใส่หมูไปเลยแล้วกัน
ตอกไข่ใส่น้ำซุปไปเลย ตกลงจะเอาใส่ในไหน
ใส่หมูไปเลยใส่หมูไปแหละแล้วว่าไม่งั้นดับคาวหมูหน่อยไม่งั้นแมงวันมันมาตอม เอ็มกินผักบุ้งได้นะลูก
มึงไทย
นี่ผักบุ้งจีน ผักบุ้งไทยที่มันใส่กับไอเย็นตาโฟไงลูก
อืม อ่ะช้าง พออยู่ ไม่มีข้าว
มี
มีแต่เส้น
ไม่มีมีแต่มาม่าเอาเส้นมาม่าลงให้ลูก
ไม่มีข้าวนะ
ไม่มีข้าว
แกกินปีกไก่ก็ไม่มีข้าว
หมูสุกรีบเอาขึ้นก่อนเลยไฟแรงๆ เอาหมูคลุกไข่ไปเลย แล้วก็
โอเคลองเลยกินเลย กินได้เลย
ชุบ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 
เดี๋ยวป้าลองจุ่มดูก่อนนะ ว่ารสชาติดีอ่ะ
ไหน โอเคป่ะป๊า ร้อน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  อืม
ก็ดีเหมือนกัน
อืมถูกดี อืม
ก็ดีเหมือนกันนะ
อืม
น้ำจิ้มก็เด็ดใช้ได้
ได้กินเลย ใช่
ไม่มี
นี่อะเบคอน
มีเบคอนสดเลย
อ่ะ อะไรพี่เอ็มลงของพี่เอ็ม
จะเอาต้มก็ได้อะ
ถ้าอยากกินก็ต้องบอกเอ็ม
ก็ต้มก็ได้อะมันจะได้ไวขึ้น
อืม
ย่างไม่ทันก็ต้มก็ได้ลูก
เขาบอกว่าต้องย่างทอดกรอบ
เอาไอ้พวกเครื่องลงไหมแม่เดี๋ยวแม่กินเองปูอัด ปูอัดต้องรีบเอาขึ้นนะเออ
มีกรอบด้วยเหรอ
หมึกกรอบก็ใส่ไปเลยเราให้มาแล้ว กินได้หมดแหละต้มให้มันสุก
ๆนี่ไงกำลังย่างอยู่เบคอนกำลังทอดกรอบอยู่เบคอน
ๆโหหมูกระทะกันวันนี้
อืม
หมูกระทะกันอืม ป้าเด็ดผักมา
ป้ากำลังใส่ท้องอยู่
เมื่อกี้เอ็มไปล้างมือมาอะเด็ดผักมา
แป๊บนึง
มือเอ็มสะอาดสุดละ
กำลังทอดอยู่
ก็มีเบคอนด้วยเหรอ
นี่ ก็เซตสามชั้นมา
แม่ต้มดีกว่ากินเร็วกว่า เอ้ยผักได้แล้วเอ็มใส่เลย
อุ้ยระวังระวัง
มันติดไข่อ่ะ
ถ้าแม่ชุบไข่ไม่ต้องลงไปต้มอ่ะ
ไข่ มันต้องเอามาต้มแม่ลืมไป
ไม่มัน
ไม่เป็นไรขูดออก
นั่นไม่ได้อ่ะ เตาไหม้หมดเลย
เอาน้ำเอาเนี่ยเอาเส้นขึ้นไปเส้นมันได้กินแล้วลูก หนูจะเอาวุ้นเส้นกินก่อนไหมอ่ะ นี่แหละวุ้นเส้นชุบไข่ไป เนี่ยได้กินแล้วเนี่ย ผักก็ได้กินแล้วเอาขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะผักมันมีตั้งหลายตะกร้าเอาผักก่อน
นี่แหละเนื้อเบคอน กินได้เลยไม่ร้อน
กินได้เลยลูก เอาป่ะวุ้นเส้นลูก
อ้าว
นิ่งๆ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 นิ่ง เอ้ยกำลังตักอย่าเพิ่งเทเลย
คนละข้างกัน
มันไม่มีตะกร้อเอาเอ็มเอานี่ขึ้นได้แล้วปูอัดอ่ะมันเหี่ยวแล้ว ปูอัดอ่ะเหี่ยวแล้วเดี๋ยวมันเละ
ให้
สั่งหมูมาอีกเลยปะหมดยัง
อืม
สั่งหมูอีกจานเลย
เอาหมูสามชั้นนะหมูธรรมดา
หมูธรรมดา ลูกอยากกินสามชั้นก็สั่งไปเพราะว่าหมูธรรมดาเรามีแล้วใช่ป่ะ
ก็อย่างนี้ก็เอามาอย่างละจาน
เออ ก็หมู
แต่ถ้าเอาอีกมันก็จะมีผักสั่งนี้อีกนะ
ก็ไม่เป็นไรผักเรากินเล่นได้
เราไปกินให้
หมายถึงว่ามันสั่งกับหมูได้นะ
เอออย่างนี้ก็สั่งหมู
เพราะงั้นเอาใบมาดีกว่า
สั่งแต่หมูแล้วราคา
ราคา
ก็ถูกกว่าสิ
ไม่ต้องถามพี่เขาดู ยกมือเรียกพี่เขาแล้วนะอยู่ข้างหลัง เอาสายตาหล่อๆเอ็มสบตาเรียกเขามาไหม
อืมไม่เอาไป
อืมโอเคเรากินแล้วนะ
เออไม่ไปก่อน
น้อง
กินนะ
ถ้าพี่จะเอาหมูเพิ่มเหรอมันหมูมันพร้อมผักเหรอ อ๋อมันเป็นชุด
ชุดใหญ่สองตะกร้าชุดเล็กหนึ่งตะกร้าค่ะ
ใหญ่สองตะกร้าชุดเล็ก
แล้วมีหมูอย่างเดียวไหม
ชุด
มีค่ะเนื้อหมูอย่างเดียว
หมูอย่างเดียวไม่เอาผักคิดยังไงอ่ะ
หมูอย่างเดียวชุดหนึ่ง
100เหมือนกันค่ะ
อ้าวแล้วมันต่างกันตรงไหนปริมาณ
อันนี้มันชุดแถมค่ะผักคือแถมมากับหมู
อ๋อ
ก็คือถ้าไม่เอาของแถมก็100อ่ะ
แถม
ใช่
อ๋อ
อยากเอาของแถมไม่เอาของแถมก็ 100อ่ะ
ก็เอาของแถมแล้วกันเอาผักมากินด้วยมันจะได้แก้เลี่ยน
เออไม่เป็นไรกินเถอะกินเถอะเอา
เอาเป็นอะไรดีคะ
เหมือนเดิม
เอ็มอ่ะสั่งพี่ครับ
อ่าหมูเนื้อล้วนหมูล้วน
หมูล้วนจานหนึ่ง จ้ะ
มันเดิมให้รู้ไปละ โอโจ้ด้วย